4. พฤติกรรมประจำวันที่แอบทำร้ายฮอร์โมนสาวๆโดยไม่รู้ตัว บางครั้งไม่ใช่อายุที่ทำให้ร่างกายเปลี่ยน แต่คือพฤติกรรมเล็กๆ ที่ทำทุกวันโดยไม่รู้ตัว ที่ค่อยๆทำให้ฮอร์โมนเสียสมดุล เหนื่อยง่าย เครียดง่าย ผิวหมองง่าย และนอนไม่หลับโดยไม่รู้สาเหตุ มาเช็ค 4 พฤติกรรมที่แอบทำร้ายฮอร์โมนสาวๆ พร้อมแนวทางการแก้แบบธรรมชาติกันค่ะ 1. นอนดึกเกิน 4 ทุ่ม หลายคนคิดว่านอนดึกแต่ตื่นสายก็ยังได้นอนครบ แต่รู้ไหมคะ ว่าฮอร์โมนสำคัญอย่างเมลาโทนินและโกรทฮอร์โมน จะเริ่มหลั่งเต็มที่ตั้งแต่ 4 ทุ่ม ถ้าร่างกายยังตื่นอยู่ หรืออยู่กับแสงจ้า จะทำให้ร่างกายไม่ได้ซ่อมแซมอย่างเต็มที่ ส่งผลให้ผิวโทรมเหนื่อยง่าย สมองล้า และฮอร์โมนเสียสมดุลได้ง่ายในระยะยาว ทางแก้ก็คือ พยายามปิดไฟ ปิดหน้าจอให้ได้ก่อน 4 ทุ่ม เพื่อช่วยกระตุ้นฮอร์โมนหลับอย่างเป็นธรรมชาติ 2. อดอาหารหรือลดแป้งแบบสุดโต่ง หลายคนอยากผอมเร็ว แต่กลับส่งผลตรงกันข้ามค่ะ การอดอาหารหรือจำกัดคาร์โบไฮเดรตหนักเกินไปทำให้ร่างกายเครียด และเพิ่มคอร์ติซอล ฮอร์โมนความเครียด ก็ยิ่งทำให้ไขมันสะสมเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้อง และยังทำให้เอสโตรเจนต่ำลง เสี่ยงต่ออาการวัยทองก่อนวัย ทางแก้ก็คือ กินให้ครบหมู่ โดยเฉพาะไขมันดีอย่างอะโวคาโด น้ำมันมะกอก ถั่วเปลือกแข็ง และเสริมด้วยสมุนไพรช่วย balance ฮอร์โมน 3. ดื่มกาแฟเกินวันละ 2 แก้ว คาเฟอีนมากเกินไปทำให้หัวใจเต้นเร็ว นอนไม่หลับ และกระตุ้นคอร์ติซอลตลอดเวลาทำให้ร่างกายอยู่ในโหมดเครียดเรื้อรัง เป็นเหตุให้อารมณ์แปรปรวน เหนื่อยง่าย และฮอร์โมนแกว่งโดยไม่รู้ตัว ทางแก้ก็คือ ลองลดกาแฟเหลือ 1 แก้วต่อวัน แล้วเสริมเครื่องดื่มสมุนไพร เช่นน้ำขิงอุ่น ชาคาโมไมล์ช่วยให้ฮอร์โมนสงบลงได้ค่ะ 4. มองข้ามความเครียดในใจ ผู้หญิงเก่งหลายคนดูแลทุกอย่าง ยกเว้นตัวเองค่ะ ความเครียดเรื้อรังที่ไม่ถูกจัดการ จะสะสมและไปทำลายสมดุลของฮอร์โมนอย่างช้าๆ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์หงุดหงิดง่าย นอนไม่หลับ น้ำหนักขึ้น หรือแม้แต่ประจำเดือนที่มาไม่ปกติ ทางแก้ก็คือให้เวลากับตัวเอง 10-15 นาทีต่อวัน เพื่อพักใจและเลือกสมุนไพรที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายจากภายใน ฮอร์โมนดีเท่ากับชีวิตดีทั้งกายและใจ รวมทั้งผิวพรรณด้วยค่ะ การดูแลฮอร์โมนไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพียงแค่ปรับสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ในชีวิตประจำวัน พร้อมดูแลตัวเองด้วยพลังจากธรรมชาติ จะรู้สึกว่าร่างกายเริ่มเบา หัวใจเริ่มนิ่ง และชีวิตเริ่มสมดุลขึ้นอีกครั้งค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่จึงเน้นการรักษาอาการเครียดจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อให้อารมณ์ผ่อนคลาย บรรเทาอาการเครียดและวิตกกังวล โดยตัวยาจะช่วยระบายพลังลมปราณทั่วร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ปรับหยินหยางความสมดุลของร่างกาย ปรับสมดุลสารเคมีในสมองที่เกี่ยวข้องกับความเครียด ปรับสมดุลฮอร์โมน ส่งเสริมให้มีสุขภาพจิตที่สมดุลแข็งแรง อย่าปล่อยให้ความเครียดเรื้อรังจนคุกคามความสุข และบั่นทอนสุขภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399